สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้จะพาทุกท่านมาชม การจัดตกแต่งสวนของ สำนักสงฆ์บ้านระเภานะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่อีกด้านหนึ่งของ ทางเข้านะคะ ซึ่งจะเป็นด้านของที่พักสงฆ์นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะคะว่าที่นี่จัดตกแต่งสวนไว้อย่างงดงามมากเลยนะคะ ถัดจากทางเข้าด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น แนวของ ต้นน่าจะเป็นต้นปาล์มนะคะ แบบนี้เนาะ เป็นแถวเป็นแนวยาวไปเลยนะคะทุกคน ดูงดงามมากค่ะ แล้วก็ทางเดินยังเป็น คล้ายๆกับ หินคลุกเนาะ อยู่เนาะ ส่วนทางด้านซ้ายมือเนาะ จะเป็น สวนหย่อมนะคะเน้น ต้นดอกเข็มค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะคะ จะปลูก ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางด้านทางเข้าเนาะ นะคะ ทางเข้าเข้าไปสู่บ้านพักแต่ละหลังนะ ก็จะเป็นแนวของต้นเข็มนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เป็นต้นเข็มปลูกไว้แบบสวยงามค่ะ ก็ดูแลรักษาอย่างดีเนาะ นี่ค่ะ ซึ่ง ปลูกเป็นแนวแบบนี้นะคะ ในทางเข้าบ้านพักของแต่ละหลังเนาะ เมื่อเรามองในภาพรวมๆแล้ว ก็จะสวยงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ในระหว่างแปลง ของต้นเข็มนะคะที่ อยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะ ก็จะปลูกต้นข่อยเนาะ ทำคล้ายๆกับ บอนไซนะคะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่ คือเป็นต้นข่อยที่โตนะคะ ตกแต่งสวยมากเลยนะคะทุกคน แต่ละแปลงของต้นเข็มนะคะ ก็สลับไปนะคะ ก็จะเป็น ทางเข้าบ้านของ แต่ละหลังเนาะ แล้วก็เป็นแปลงเข็ม นะคะ แล้วก็สลับกับไม้ ตัดแต่งแบบนี้นะคะนะ เนี่ยสลับกันไปเป็นแถวเป็นแนวสวยมากเลยค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นแนวของ ต้นปาล์ม เดาเอาว่าน่าจะเป็นต้นปาล์มเนาะ เป็นแนวของต้นปาล์ม เริ่มจากต้นปาล์มแล้วก็มีแปลงเข็ม แล้วก็มีต้นไม้ แล้วก็มีต้น ปาล์ม แล้วก็แปลงเข็มเนาะ แล้วก็มีต้นไม้ อย่างเงี้ยค่ะสลับกันไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เรื่อยๆไปจน สุดทางนะคะ แล้วก็ เบื้องหลัง ของตรงนี้ก็ ช่วงนี้จะเป็น ปอเทืองนะคะกำลัง เหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งเลยค่ะทุกคน และก็มีรูปปั้นของหญิงสาวนะคะ วางประดับไว้เป็นระยะระยะ ก็ลงตัวงดงามมากค่ะวางอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ดูแล้วก็ ลงตัวแล้วก็ ทำให้สดชื่นขึ้นเลยค่ะทุกคนเนาะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นแปลงดอกเข็มนะคะซึ่งกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยทีเดียวค่ะ ดูเรียบร้อยสวยงามเป็นระเบียบค่ะ ถัดจากแปลงของ ด้านหน้าตรงนี้เข้าไปนะคะก็จะเป็นส่วนของร้านกาแฟค่ะ ในส่วนของร้านกาแฟนะคะก็จะมีสนามนะคะจัดตกแต่งเป็นจุด สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปไว้ จัดไว้เยอะแยะมากมายหลายจุดเลยนะคะทุกคนเนาะ ซึ่งดูงดงามมากๆเลยค่ะ จากจุดนี้มองเข้าไปก็จะเห็นทุ่งปอเทืองอยู่ด้านหน้าลิบๆเลยค่ะทุกคนเนาะ วันที่เราไป ร้านกาแฟ ไม่ได้เปิดทำการนะคะก็น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ก็จะมีการ ปรับเปลี่ยน จุดที่ถ่ายรูปนะคะไปเรื่อยๆตามสถานการณ์นะคะ ช่วงนี้จัดได้อย่างลงตัวสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนเนาะ ใครที่มีโอกาสแวะไปจังหวัดสุรินทร์นะคะอยากจะสัมผัสกับ ความงดงามเช่นนี้ก็เชิญได้นะคะที่สำนักสงฆ์บ้านระเภานะคะอยู่ที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะชื่อว่าพันเตคอฟฟี่ค่ะทุกคน กาแฟที่นี่รสชาติดีทีเดียวนะคะ ซึ่งสวนหน้าร้านกาแฟนะคะก็จัดตกแต่งอย่างงดงามลงตัวทีเดียวเลยค่ะทุกคนนะ ในระหว่างที่เราเดินชมสวนและก็บันทึกภาพไปนั้นนะคะก็จะได้ยินเสียงของนกร้อง เป็นระยะระยะเลยค่ะฟังแล้วก็เพลินดีนะคะ ที่สำนักสงฆ์บ้านระเภาแห่งนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ประชาชนนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะทุกคน สำหรับทุ่งปอเทืองที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เดิมก็จะเป็นทุ่งนาข้าวนะคะ ก็ จะมีการลงแขกดำนาซึ่งก็เคยได้นำเสนอคลิปให้ท่านได้ชมไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นการนำภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะมาถ่ายทอด ให้เด็กๆนักเรียนในรุ่นหลังๆได้รับรู้รับทราบถึงวิธีการ ทำนาของเกษตรกร รุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะเป็นการสืบสาน ประเพณีการลงแขกดำนานะคะ หลังจากที่ผลผลิตข้าวนะคะได้ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะ ก็จะมีการปลูกปอเทืองลงไปในพื้นที่นา นะคะเพื่อที่จะให้ปอเทืองนั้น กลายเป็นปุ๋ยพืชสดในโอกาสต่อไปค่ะซึ่งนี่ก็เป็นการทำการเกษตรอินทรีย์แบบหนึ่งนะคะไม่ต้องพึ่งพาอาศัยปุ๋ยเคมีค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็ที่พันเตคอฟฟี่แห่งนี้นะคะ เมื่อเปิดให้บริการตามปกตินะคะ ก็จะมี ประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะ มานั่งทานกาแฟกัน เป็นจำนวนมากพอสมควรนะคะ ได้กาแฟแล้วก็หาที่นั่งกันตามอัธยาศัยเลยค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะก็ นักท่องเที่ยวน้อยลงนะคะ แล้วก็สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ พันเตคอฟฟี่ก็เลยปิดนะคะ ตอนที่บัวบุษบงเดินทางไปบันทึกภาพที่สำนักสงฆ์บ้านระเภานะคะ ก็สังเกตเห็นว่าบริเวณด้านหน้า ตรงทางเข้านะคะ ได้มีการ ลงต้นทานตะวันไว้นะคะ อีกไม่นานนะคะ ดอกทานตะวันก็จะเบ่งบานอวดโฉมออกมาสู่สายตาของพี่น้องประชาชนค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ไปบันทึกภาพ ความงดงามของดอกทานตะวันมาฝากกันนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็ เป็นความงดงามของการตกแต่งสวนที่สำนักสงฆ์บ้านระเภา ในช่วงที่ ปอเทืองกำลังเบ่งบานนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป และขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้ส่งมอบกำลังใจ ให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ